มาดูเรื่องของนายทักษิณชินวัตรกันหน่อยนะคะ ตอนนี้มีรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกจำคุกอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมแล้วก็ตัดผมเรียบร้อยแล้วเหมือนกับนักโทษรายอื่นๆนะคะขณะเดียวกันวันนี้เป็นวันแรกค่ะที่ทางเรือนจำอนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมได้มีรายชื่อ10คนที่ขอเข้าเยี่ยมในวันนี้ค่ะโดยวันนี้คุณผู้ชมคะไปดูกันเลยนะคะภาพจังหวะที่เดินเข้าไปค่ะ
นายกรัฐมนตรีค่ะ 9:42
นี่แหละค่ะคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวคนเล็กแล้วก็คุณพินทองทารวมถึง สามีแล้วก็คุณเอมลูกสาวคนกลางด้วยก็เดินทางไปที่เรือนจำกลางคลองเปรมค่ะเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ทางเรือนจำอนุญาตให้เข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีบรรดาสื่อมวลชนไปรอทำข่าวกันเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะจากรายชื่อญาติที่ขอเข้าเยี่ยมนายทักษิณวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด10คนนะคะเหมือนที่เห็นในภาพก็มีทั้งคุณอุ๊งอิ๊งสามีแล้วก็คุณเอมแล้วก็สามีคุณเอมรวมถึงคุณโอ๊คพานทองแท้แล้วก็ภรรยาด้วยนะคะส่วนอีก4คนก็คือหลานของนายทักษิณค่ะแต่วันจริงเนี่ยเหมือนที่บอกก็มีคุณหญิงพจมานเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมด้วยอย่างไรก็ตามนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความยืนยันค่ะว่าจะมีญาติเดินทางเข้าเยี่ยมประมาณ 4-5 คนนะคะ
นายกรัฐมนตรีค่ะ
คุณ
เดี๋ยวผมยื่นคำร้องก่อนผมยื่นคำร้องก่อนนะครับ
ทนายค่ะยื่นคำร้องวันนี้เข้าเยี่ยมกี่คนเหรอคะทนาย
ประมาณ 4-5 คนครับ
ก็คือมีคุณอุ้งอิงมีคุณปอ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ค่ะ
มีรายงานล่าสุดนะครับว่านายทักษิณเนี่ยได้ตัดผมตามระเบียบแล้วครับแต่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยยังไม่ได้ให้ช่วยงานเพราะว่าต้องการให้พักผ่อนคลายความเครียดนะครับส่วนสภาพจิตใจเบื้องต้นเท่าที่สังเกตพบว่าทำใจได้แล้วนะครับมียาโรคประจำตัวกินตลอดส่วนเวลาว่างนายทักษิณก็อ่านหนังสือแล้วก็ดูทีวีคลายเครียดครับ ขณะเดียวกันหลังจากที่ใช้เวลาเข้าเยี่ยมประมาณครึ่งชั่วโมงครับนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณเนี่ยก็เล่าให้ฟังถึงการเข้าเยี่ยมในครั้งแรกนะว่าคงได้กลับมาเยี่ยมคุณพ่อบ่อยๆแล้วก็พ่อเนี่ยฝากขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพ่อมีโอกาสได้เจอกับแม่อีกครั้งมองว่าครอบครัวนี่มีหลายรสชาติเรื่องการใช้ความรู้ความสามารถคิดว่าเป็นสิ่งที่พ่อสนใจเพราะมีประสบการณ์มากกว่าหลายๆคนครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ อาจจะมีเรื่องความดันบ้าง แล้วก็มีเรื่องของความเครียดแน่นอนนะคะ จริงๆทุกคนที่เข้าไปอยู่ก็ น่าจะมีในเรื่องของความเครียดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เขาก็พูดเรื่องขอบคุณกำลังใจมากกว่านะคะ ก็เป็นขอบคุณทุกคนที่ส่งผ่านกำลังใจให้เขา แล้วก็จริงๆพวกเราเองเวลาไปที่ไหนตอนนี้ก็มีคนให้กำลังใจนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้เพิ่งผ่านการกักตัวมา 5 วันนะคะ ก็ยังไม่มีอะไร แต่ว่าคิดว่าก็เมื่อกี้ยังพูดอยู่ว่าจริงเห็นมี ผู้ต้องขังอื่นๆนะคะที่อายุน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็บอกว่าจริงๆพ่อก็ มีประสบการณ์เยอะก็อายุ76แล้วนะคะก็คง มีประสบการณ์ที่สามารถแชร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ใช่เรื่องภาษาอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่อง มุมมองต่างๆจริงๆคุณพ่อเขาก็ อาจจะชอบเป็นอาจารย์ชอบอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
มีประโยคเด็ดวรรคทองวันนี้ด้วยนะครับนางสาวแพทองธารบอกว่าที่ผ่านมาเคยไม่เจอคุณพ่อ 17 ปี ตอนนี้มาเจอผ่านกระจกชีวิตครอบครัวเรามีหลายรสชาติก็ให้กำลังใจกันไป
ขณะที่ทนายวิญญัตินะคะก็บอกว่าตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยอยู่ในแดน 10 ซึ่งก็เป็นแดนพยาบาลนะคะแล้วก็นายทักษิณเป็นผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวหลายโรคจริงๆยืนยันค่ะว่าไม่มีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น
ส่วนความดันความเครียดก็เป็นเรื่องของ โรคของผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็โรคประจำตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะพยายามควบคุมไม่
เรื่องของการพักโทษก็ต้องเป็นไปตามเกณฑ์ของทางกรมราชทัณฑ์ไม่สามารถทำอะไรนอกเหนือจากนั้นได้ส่วนกระแสข่าวเรื่องของการอายัดทรัพย์ในกัมพูชายืนยันค่ะว่าไม่มีทรัพย์สินที่นั่น
ให้มีอาการกำเริบขึ้นมานะครับ ผมคงไม่พูดถึงเรื่องโรคอีกแล้วนะครับ คือเรื่องโรคท่านมีแน่นอน เพราะเรื่องนี้เราพูดไปบ่อยแล้วครับตั้งแต่ก่อนมีการ
และใครให้ข้อมูลเท็จเรื่องนี้อาจจะฟ้องเอาผิดทุกรายด้วยค่ะ
ไต่สวนบังคับโทษแล้วนะครับคำถามอื่นมีไหมครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ